หลังจากที่ผมเนี่ยเคลียร์ chapter อวกาศที่ สาม ได้ นี่อาจจะเป็นตั๋วแพลตินัมสุดท้ายที่ผมสามารถซื้อได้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 เรามาร่วมลุ้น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 ไปด้วยกัน ถือดาบเยอะจังวะ ทาเคดาชินเกนตัวอะไรไม่รู้อะโอ้โห เสียดายอะโอ้ทำไมไม่ได้คาสลี่ล่ะ ซึ่งตัวนี้จะตีเฉพาะสีดำแล้วก็เอเลี่ยน มันจะตีแรงเว้ย เซตสีดำเอาไว้ฟาร์ม เอ็กซ์ พี ผมก็มีเต็มแล้ว เอเลี่ยนมันก็จบไปแล้ว โอ้โห ไร้ประโยชน์ เสียดายตังค์
ให้นุชพี่ขอส่วนบุญส่วนกุศลหน่อยดินุช
ได้เลยเจ้าเป็ดบาปใดที่ฉันทำมาขอให้บาปทั้งหมดไปตกอยู่กับแก
พลังแห่งบาปมันไหลเข้ามาในตัวพี่
เปียล่าง
ไอ้โนดหัวจวยกูเปลี่ยนร่างกายเป็นเป็ดยักษ์เลยเฮ้ยไม่ไหวแล้วพลังเป็ด
แกกล้าด่าฉันเหรอ ไม่ว่าบาปใดที่ฉันทำมาในทุกๆชาติ ขอให้มันไปอยู่กับตัวแก
โอ้ยโดดบ้าดาพลังแห่งความเร็วความเร็วอะไรที่สิ้นสุดเปลี่ยนร่างนี่มันอะไรกันความเร็วมากมายขนาดนี้ มัดแห่งบาป
สำหรับเจ้าชีชีลานตัวนี้เนี่ย เมื่อเลือดต่ำกว่าที่กำหนดจะทำให้ damage เยอะขึ้นเว้ย แล้วก็จะมี ability survive เมื่อเลือดหมดปุ๊บจะยังไม่ตายเว้ย แล้วก็ตัวนี้กัน wave แล้วก็โจมตีเป็น area The Jump Awake สำหรับด่านนี้มีโอกาสที่จะได้ Two Form แบบ rare
นุชเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มตังให้นะนุช
สุดยอดไปเลย แล้วก็ปล่อยพี่แมวเป็ดมาเลย โอเค แล้วก็พิซซ่าไป เจ๋งเจ้าเจ๋งเจ้าเจ๋งเจ้ากอลิกอลิกอลิเจ๋งเจ้าเจ๋งเจ้าเจ๋งเจ้ากอลิกอลิกอลิ
โอ้ยพลังแห่งความชั่ว
เดี๋ยวนะ ตายวะตายวะคาสลี่คาสลี่คาสลี่ เดี๋ยวยิงนีโอกลับไปก่อนแล้วก็ปล่อยเจมา อ้าวเรียบร้อย สตาร์วอลตายเร็วมาก ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวทุกคนดูนะแมวเป็ดผมเวลาที่โดนโจมตีกูตายแน่เลย โอเค เห็นปะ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 พอโดนโจมตีปุ๊บ damage เพิ่มขึ้นเลยเว้ย เกือบตายแล้วเมื่อกี้เล่นเสี่ยงเกิน ฉันชอบผู้ชายเสี่ยงๆค่ะ แต่งงานกันไหมคะ
อะไรนะอยากจะแต่งงานกับเป็ดเหรอ ได้เลยพลังหมัดเป็ด
หมัดคุณเป็ดช่างรุนแรงเหลือเกินค่ะเดียนประทับใจ
คือแมวเป็ดผมเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบอยู่วงหลังเว้ย แล้วมันระยะโจมตีไกลและแรงด้วย แต่ว่าถ้าจะให้ดีคือต้องให้แมวเป็ดเนี่ยโดนโจมตีนิดนึง แล้วทีเนี้ย damage มันก็จะเยอะขึ้น สาม สอง สิบเก้า สิบแปด สิบแปด สิบหก หก หก ตูมป้อมแตกเลย จริงๆ damage แรงเว้ย ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Story of Legend โอเค มาเลยเจ้าแมวเป็ด แกคือแมวที่ไม่แบ่งแยก เออ เป็นไงเอ้า ตายยกฝูงไม่ได้พวกมึงอะเอาเป่าตุงไปก่อน เพราะว่าแกนั้นสามารถฆ่าได้ทุกตัวด้วย damage ที่มากมายมหาศาล โอเค โอเค โดนโจมตี อ่า แค่นิดเดียวเว้ย damage จะเยอะขึ้นแล้วเคลียร์ช้างไปเลยอะป้อมมีเลือดอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสนนะ คือผมเคยเอาแมวเป็ดตัวนี้ไปลองตีป้อมเว้ย เลือดป้อมหายเป็นแสน บอกเลยโคตรแรง เดี๋ยวจะปล่อยแต่แมวแท้งไปแล้วกัน
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดไหนเนี่ยไอ้เจ้าเป็ดชั่วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะงับความชั่วของแกให้กระจุยกระจายเลย
ตัวนี้นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินโดนพลังแมวเป็ดของผมที่มี damage มากมายมหาศาลแต่ว่ามันก็ไม่ตาย
เป็ดอย่างแกน่ะควรไปอยู่ในโลกหลังความตาย
โอ้ยราชาปีศาจมากูตายแน่นอนนีโอกลับไปก่อนแล้วก็ปล่อยเจมาโอ้ย Story of Legend หลังๆนี่คือยากอ่ะจะลองเอาแมวเป็ดมาชนะง่ายๆดูซะหน่อยตึงเลย
พลังเป็ด
โอ้โหสุดยอดไปเลยพลังเป็ดอัพเป่าตุงมา
พลังเป็ด
อือหือ จากสามเหลือแค่ แปดพัน ด่านนี้เจอลัดสีแดงเป็นตัวแรกและตามด้วยลัดเอเลี่ยนครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรแคนแคนตบได้ทั้งเอเลี่ยนแล้วก็สีแดงตามมาด้วยแมวเป็ด
พลังเป็ด
โอเคโดนโจมตีทีหนึ่งปุ๊บพลังโจมตีมากเลยเว้ยในการจะเล่นแมวเป็ดตัวนี้อาจจะต้องปล่อยแมวเป็ดตัวนี้ออกไปรับตีนเป็นตัวแรกเว้ยคือมันต้องโดนโจมตีก่อนพลังโจมตีมันถึงจะเยอะขึ้นพอมันโดนโจมตีสักนิดนึงอะ skill มันก็ติดแล้วเว้ยดูเลือดป้อมสองแสน อ้าวไม่ทันได้ตีเลยโอ้โหมาถึงก็เจอราชาปีศาจเอเลี่ยนหน่อยแน่ไอ้เจ้าราชาปีศาจนี่แกขายวิญญาณให้กับเอเลี่ยนเหรอเนี่ยทุกคนดูดิเอ้าโดนว่ะคือถ้าเกิดว่าศัตรูมี skill ที่แบบยิงไกลอ่ะเออต่อให้แมวเป็ดผมจะอยู่ด้านหลังก็โดนอยู่ดีเว้ย ถือว่าใช้ได้โหเอ้ยเปิดตัวมาซะเถื่อนโดนตบไม่กี่ทีก็ตายแล้วโอ้โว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 ้ไอ้นกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นนกที่พุ่งมาเร็วเว้ยผมเคยเจอไอ้นกตัวนี้ในด่านราชินีผึ้งเอเลี่ยนเออมาเพียบเลยว่ะโหพอมันพุ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะยืนอยู่กับที่แล้วมันก็จะพุ่งใหม่ เอ่อ ทำไงวะเนี่ยเอา เล่นใน Story of Legend ก็ดีเว้ยเพราะว่ามันเจอศัตรูหลากหลายดีพอใส่แมวแท้งมาเท่านั้นแหละนกไม่สามารถจะจิกผมเข้าเลยดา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 คาสลี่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 เร็วๆรับตีนรับตีนเฮ้ยยังไงวะเปลืองพลังงานโคตรเลย ถ้าอยากจะชนะใส่ตัวแท้งไปเยอะๆ I am Atomic ไม่ตายในดอกเดียวเว้ยถ้าอย่างอลังการปล่อยแมวเป็ดไปเลย แมวเหล็กไป I am Atomic I am Atomic ตายแล้วแมวเป็ดผมโดนจิกแล้วคาสลี่เถอะถ้าแบบเนี้ยแมวเหล็กไป เฮ้ยยังไงวะไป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  ไปแต่พี่โมฮอครัวๆดีกว่าตัวแรกที่ผมจะปล่อยคือคาสลี่เว้ยคาสลี่ราคา สี่พันแปดร้อย บาทใจเย็นๆโอเคนกมาแล้วแล้วก็ปล่อยคาสลี่ไปแมวยางลบไปไปรับตีแล้วก็พี่แมวเหล็กไปคาสลี่ อยู่ด้านหลังไว้ยิง wave สิ wave กูขอ wave เออ wave อย่างนั้นแหละจบแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ยเพราะว่าคาสลี่แม่งเป็น wave แนวตั้งบอกเลยยังเถื่อนจุกๆไป สุดๆนะทุกคนแล้วก็ปล่อยเทพเก่าในเงามืดมาแล้วก็พี่แมวเป็ดมาเรียบร้อย เป็นไงล่ะตัวแทงแบบจัดเต็มพี่แมวเป็ดกูไร้สาระไปเลยด่านนี้เจอพี่หมา สวัสดีน้องแมว นายเป็นตัวแท้งเหรอ
เออสวัสดีครับเราเป็นแมวยางลบนะ
เมื่อพี่หมาและน้องแมวได้เจอกันความรักก็ไม่บังเกิดเพราะว่าพี่หมาฆ่าน้องแมวตาย ว้าวนีโอ <laughs> เดี๋ยวนะด่านนี้ต้องจบเร็วหรือเปล่าราคา สี่พันห้าร้อย รีบปล่อยบาฮามุดเลย โอเค หรือไม่อาจจะต้องใช้แมวสิงโตเว้ย อ่ะจะตายไหมอะนีโอโอ้โหบาฮามุดแพ้หมาตายแล้วพาสลี่เลยนีโอไป เรียบร้อยเฮ้ยทำไมพี่หมาแท้งตัวนี้มันเถื่อนจังวะ หรือว่าผมใส่ตัวแท้งมาเยอะไปนีโอมาแล้ว เอาจบแล้วเหรอ นีโอเลือดมันเท่าไหร่เนี่ย สิบล้านหรือเปล่าวะ ตบไม่ตายอ่ะไม่แปลกใจเลยที่บาฮามุดแพ้ล้อไปนีโอเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนีโอ โอเคแล้วก็ปล่อยเจ๊มาเฮ้ยทำไมไม่ปล่อยเทพเกาอ่ะไม่ใช่ด่านธรรมดานี่วะฆ่าหมาไม่ตายเทพเกามาแล้ว นีโอ โอเคเอาตายตายตาย ไม่ใช่เล่นๆแล้วด่านเนี้ยโอเครีบไปรับตีเลยถ้าแบบนี้หมายความว่าผมเนี่ยจะไม่สามารถหาเงินได้จากการฆ่าลูกน้องปั๊บ โอ้ my god บาฮามุดผมตายเร็วเลยเจ๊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 จะได้ไปสโลมันรอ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  รอเท่านั้น นีโอไป อือหือ โอเคเรียบร้อยหมาแทงเลือดโคตรเยอะด่านต่อไปเจอตัวอะไรวะเนี่ย ไปแบบครอบคลุมก่อนแล้วเจอตัวสีขาว ปีศาจหัวอยู่ด้านหลังเพียบเลย ลาเมงผมจะไหวหรือเปล่าวะ ลูกงี้ใส่ตัวแท้งมาดีกว่าเฮ้ยตัวลอยสีขาวสีแดงจะเห็นว่าเจอกวางสีขาวมาหนักมากดังนั้นเอาเจ๊ไปแล้วก็เทพเกาไป เอิ่มตัวแท้งหนึ่งทีตายโมฮอคหนึ่งทีก็ตายยื้อเวลาไว้เพื่อรอปล่อยเจ๊นีโอ เจ๊มาเรียบร้อยศัตรูตัวต่อมาที่เจอก็คือตัว floating งั้นเอาเป็นไซเบอร์แคทมาก่อนจะได้ช่วยกันจ่าย damage จากวงหลังแล้วก็ตามไปด้วยแมวปลาหมึกหวังว่าคงจะเคลียร์พี่กวางได้ก่อนนะ ก่อนที่แมวปลาหมึกผมจะไปอยู่แถวหน้าปล่อยแคนแคนไปช่วยกันฟาร์มตัง ไซเบอร์แคทเอาเลยถ้าเคลียร์กวางได้นะน่าจะปล่อยบาฮามุดได้แล้วไปเลยบาฮามุดก่อนที่หมูป่าแดงจะมายาระเบิดพลังลากมาบวงจะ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 ยาวเรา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 ยาวเราเราเราโอ้โหแล้วหมูป่าไม่ได้มาตัวเดียวเฮ้ย ยาโคตรโคตร
ยาพลังเปยาพลังเป
ไร้สาระมากแมวเป็ดกูปล่อยไม่ทันนึกว่ามันจะมาตัวเดียวไงหมูป่ามาอย่างเยอะจ้องเอาตัวตบสีแดงหนักๆไปเลยปั๊บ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 ถ่วงเวลาไว้เพื่อรอปล่อยเจ๊ถ้าปล่อยเจ๊ได้ก็น่าจะชนะแล้วก็ปล่อยแคนแคนไปด้วยดีกว่าเปลืองตังค์หรือเปล่าวะ แคนแคนกี่ทีตายแคนแคนหนึ่งทีไม่ตายสองทียังไม่ตายสามทีก็ยังไม่ตายสี่ทีก็ยังไม่ตายแล้วก็ปล่อยเจมาได้แล้วแล้วก็นีโอไปก่อนเลยครับผมแล้วก็ตามไปด้วยแคนแคนไปช่วยกันจ่าย damage ไปในจังหวะนี้ตัวที่มันจะระเบิดออกมาก็คือตัวสีแดงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวจะปล่อยคาสลี่มาแมวแอปเปิลเลยดีกว่าคาสลี่มาเรียบร้อยแล้วก็นีโอกันเลยครับผมแล้วก็แอปเปิลไปเลย โอเคแคนแคนไปตัวรับตีนสองตัวอย่าได้ขาด
โอ้โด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 ฉันจะไม่ยอมเป็นหมูกรอบ
ไปเลยบาฮามุดรีบทำให้พวกมันกลายเป็นหมูกรอบซะบาฮามุดอ่ามีคาสลี่อยู่นี่บอกเลยโคตรดีผักกระเด็นแล้วตามไปด้วยไข่แมวส่วนเจมิตามาผมหมดประโยชน์แล้วเจ๊เจ๊กลับบ้านเราเนาะ
โอ้โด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 
อีกไม่นานพวกเราคงกลายเป็นหมูกรอบอ่าเฮือ สิ่งที่ผมจะต้องทำเลยก็คือการเลี้ยงศัตรูไว้หน้าป้อมเลี้ยงไว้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 รัวๆเลยไว้ป้อมโดน นีโอกลับไปก่อนไม่งั้นตาย แล้วก็ เอ็ม เค ที มา เอ็ม เค ที เป็นตัวที่ถึกกับเอเลี่ยนน่าจะเอาอยู่ แล้วก็รอปล่อยเจ๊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 เจดาร์กมาแล้ว ไหวมั้งแมวแกงกะหรี่ปะตัวแท้งปะคาสลี่มามันเจอตัวสีขาวไงก็เลยต้องปล่อยเจดาร์กมาแมวแกงกะหรี่ด้วยเพราะว่ามีหมาเหล็ก แกงกะหรี่ไปตบขี้เจอตัวเทวดา ปล่อยลาเมงปะนีโอปะตัวแท้งปะ เอ็ม เค ที ตัวที่สองมาเรียบร้อยแมวตัวไหนที่แบบ cooldown สั้นเนี่ยบอกเลยโคตรดีอย่าให้เจดาร์กตายได้โปรดเถอะ เอ็ม เค ที ตายอีกแล้วเหรอมันโดนสีอื่นที่ไม่ใช่เอเลี่ยนแล้วก็สีแดงตบไงก็เลยตายเร็วโอเคไม่เป็นไรโอ้แมวแกงกะหรี่ผมโคตรดีอะโจมตีระยะไกลโจมตีเสร็จก็ถอยกลับโคตรเถื่อนโอเคมาด่านสุดท้ายโอ้โหโคอาร่ามาเฮ้ยไม่เป็นไรมี stop wave อ่าเข้าทางเลยมีนกพุ่งมาอย่างเร็วอย่างแรงอย่างรัวเอ้าเข้าทางดีครับผมโคอาล่าสีแดง เอ็ม เค ที ชนะสีแดงแล้วก็เอเลี่ยนกัน knockback แล้วก็หยุดเวลาศัตรูด้วยนี่พระเจ้ากำหนดมาให้โคอาล่าสีแดงยังฆ่าแพ้เหรอเนี่ยตี wave ก็ไม่ได้ตีมันก็ไม่เข้าเจ็บปวดเหลือเกินมีแปดด่านเว้ยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม